เรามาเจอคู่นี้
อะไรกันนะ
เรามาเจอเฉยเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
บอย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ปอยอยู่นู่น
เฮ้ย เฮ้ย
ออกไป
ไลฟ์แล้วเหรอ
ไลฟ์แล้ว
เดี๋ยวต้องไป
ก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาตรงนี้
ไลฟ์แล้วนะครับ
ไลฟ์ทิ้งไว้ก่อนนี่ไง เป็นไงคะ ดูกันได้ยังคะ ดูลำไยไปก่อนนะคะ ดูถังแก๊สไปก่อนนะคะ ทุกคนแบบไปเข้าห้องน้ำแล้วเมื่อกี้นั่งดูกันเหมือนกันคุณเต้นไลฟ์ ทุกคนนั่งข้างหลังพี่แนนดีกว่านะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะจะได้ยื่นคุย เพราะตั้งตั้งแล้วมันจะอ่านไม่เห็นคอมเมนต์
ใช่เราจะได้อ่านคอมเมนต์กันด้วย
ใช่
เราจะผัดกันพาส
ใช่ ฮัลโหล
เลเอาลำไย
พี่เลเพิ่งเตะนาย
พี่เลเอาลำไย
พี่เอจะเอาลำไย
น้ำยายาใหญ่ย้อย
เอาเค้กไหมผมก็ได้มา
ครับ
เอาครับ
กูไปก็ได้
ไม่ไม่บอกว่าไปแต่ว่า
กูไปก็ได้
อินทัศน์
เอาไงหนู ไงหนู
คุณ
พี่น้องในตำนาน
ไงครับคุณ
ใครใครวาง
คุณพูดอะไรครับ
ไงครับคุณ
ในซีซั่นเอ้ยไม่ใช่ในซีซั่นใน อี พี สุดท้ายครับพี่พูดอะไรของพี่ พี่จะขอไลน์ผมไปทำไม
คุณจะเอารูปผมไหมเหรอ
อ่ะทุกคน นี่คือดูกันแล้วใช่ไหมครับผม
เราเริ่มจากเอางี้ดีกว่านะ อย่างแรกเราขอบคุณกันก่อนไหม
มา
เราขาดใครอยู่ข้างหลังนี้
มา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 
ใครบนเดือน เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เปิ้ลพิมพ์
ต้องต้องขึ้นมานะข้างบน
เปอร์กำลังจะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหลังจากนี้แล้วกัน
<laughs> พี่เปิ้ลกำลังจะพิมพ์ลงรูป แต่ไม่เป็นไรนะนำทีมกันละกันเนาะแล้วกลายเป็นว่าฉันต้องหน้าบานๆอยู่ข้างหน้า ใช่ไหม แน่แน่แน่ อ่ะวันนี้อะ
ไอ้นะเชนบอกเปิดไฟให้หน่อยเดี๋ยวหน้าดำ
เชนกลัวหน้าหมอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดำไหมทุกคนทุกคนดำไหม
นี่คือ
ดำไหมดำไหม
คือเราอะกลัวคนอื่นแบบว่าดำไปกว่าเราไงเราอยากให้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
คนอื่นบ้าง
ก่อนจะพูดเรื่องไฟเนี่ยผมนี่ไม่รอดแล้วตอนเนี้ย
ใคร
ผมปอยนะโอ้โห
ผมผมปอย
อยู่แต่
เคยรอดไหม
ฮัลโหลป้า
อ่ะดูหน่อยสิผมรอดไหม
รอดไหมทุกคน โอเคอยู่เนาะ
โอเค มีรอเสียงวัชฟิลิปปินส์
โอ้โห
โอ้
สุดยอด เหมือนสวรรค์เลยครับ
อะไร
เฮ้ยอะไรทำอะไร
โอเค อย่างแรกนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
อ้าว อินทัศน์หาย เดี๋ยวเราอ๋อรับโทรศัพท์คุณพ่อโทรมา
โอเค
อ๋อโอเค นะ เดี๋ยวพยายามจะ plan ให้ครบทุกคนไม่รู้จะ plan ยังไง
ก็จบไปแล้ว
เอาไปคู่นี้ก่อน
คือจบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี สิบสี่ ถ้าใครที่ไม่ได้ วี ไอ พี ก็
รอนิดนึง
รอนิดนึงนะครับ อีกสัก week สอง week นะครับ ยังไงก็ก็อยากขอบคุณทุกคนอีกครั้ง เพราะว่ารู้สึก สนุกตลอดเวลาคือมันรู้สึกสนุกรู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจมาตลอดจนถึงจนถึงวันนี้ก็ยังยังบอกอยู่ว่ารู้สึกประทับใจเหมือนเดิม รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ที่ได้มาทำงานกับทุกคน ทั้งนักแสดงทั้งเพื่อนๆแล้วก็ทั้งพี่ๆทีมงานทุกคนนะครับ ก็ตกใจ
อ่ะงั้นเรา
ก็ก็รู้สึกดีใจมากๆครับ ก็จนถึงวันนี้รู้สึกตื้นตื้นตันแบบบอกไม่ถูก
เขาเขาเนี่ยเขาจะกระซิบกระซิบกระซิบจะไปแกล้ง
ครับ
พี่เปอร์สมน้ำหน้าที่โดน
ไม่ได้แกล้งเลย
ใช่ไหมอ่าพี่เปอร์พูดถูกหนูมีอะไรแซมพี่เปอร์ไหม
ส่วนตัวปอยกล้องไม่ตรงครับแม่ไม่ต้องยืมมา
ขยับให้ตรงกล้อง
ไหนอะลีน้
นั่งตักเราก็ได้นะ
เอ้ยพูดจาอะไรเนี่ย
เดี๋ยวขาหักหรอก
ำอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปคู่นี้ก่อน เดี๋ยวนะคะ อ่าคู่นี้ก่อน
ครับเฮ้ย
เราดูข้างหลัง
อันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ที่อยู่ด้วยกัน
ครับ
เค้กครับเค้ก
จนถึง อี พี สุดท้ายนะครับผม แล้วก็ฝากไล่ตัวนี้ไปทีครับ
ถูกต้องครับต้องไล่ตัวนี้ออกไปนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับ คนที่ดูจบแล้วเนาะก็ มันก็ทุกอย่างก็เป็นไปได้แล้วก็เป็นไปไม่ได้เนาะเดี๋ยวก็รอดูต่อไปแล้วกัน อยากให้แบบว่าติดตามเนาะแล้วก็หวังว่าที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย ทุกคู่เนาะสร้างสีสันให้แบบทุกคนแล้วก็แบบให้คนดูทางบ้านด้วยเนาะ
เนาะ
จริง
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ครับ
นะเมื่อกี้เราขอบคุณกันค่ะเนี่ยพี่อิงกลับมาแล้ว โอเค วันนี้นะ จริงๆก็ full cast นะคะ แล้วก็มีพี่แนนแล้วมีทีมงานอยู่ด้วย เดี๋ยวเราไปดูก่อนลีน้ำมาเราเอาลีน้ำมาจอยกันก่อน
ถ้าลีน้ำเข้ามาอาจจะไม่ได้
ใช่ไหม ลีน้ำหายไปแล้ว ไหนอะ
เราไปชวนลากเข้ามาเลย
ไหนอะไม่เห็นเจอ
กดลากกดลาก
ทุกคนพร้อม
พร้อมสาม
สี่ ฮัลโหล
หน้าบ้านเหมือนมีน้ำเลย
นี่ทุกคนอยู่ครบไหมคะไหมคะ
หน้าบ้านเหมือนลีน้ำเลย
ต้องแล้ว
เน็ตไม่ดีอ่ะ
ใช่ไหมจริงเหรอ น้ำเน็ตไม่ดีใช่ไหม
นี่ปล่อยไม่ได้เอาใครเข้ามาเหลือ
ใช่ไหม
เดี๋ยวนะ เปลี่ยนสีได้ปะวะ เปลี่ยนได้นี่
อ๋อใช่ไหมเราเราอยู่ดีได้ไหมเราไม่ได้อยู่ดี เราต้องตรงอยู่ดี
วันนี้นี่คือเราต้องกำลังพูดขอบคุณอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ เรากำลังพูดขอบคุณอยู่ เอางี้พี่มาทางนี้จะได้เห็นหมด
ก็
อ่าทุกคน
วันนี้
พูดเลย
น้ำติดติดภารกิจขออภัยจริง ๆนะคะ ที่ไม่ได้ไปอยู่ร่วมด้วยกับทุกคนแต่ว่าขอบคุณทุกคนมากเราเดินทางมาจนถึง อี พี สุดท้ายแล้วนะคะ ดีใจมากๆที่ได้ทำงานร่วมกันกับทุกคนนะ ถึงแม้จะปวดหัวเป็นบางครั้งนะคะ แต่ก็มีความสุขมาก
เสียงหุ่นยนต์มาก
ๆอะไรของพวกมึง
ว้าวเน็ตดีมาก
รู้ว่าโดนด่าแต่ฟังไม่ออกว่าด่าอะไร
เออ
เน็ตไม่ดีหรอ ขอบคุณจริง ๆ นะคะ แล้วขอบคุณ
เราบอกว่าเซ็นเซอร์คำพูดไปแล้วเพราะเราชอบพูดคำไม่ดี
เนี่ยนิสัยอ่ะดีขอบคุณที่ทุกคนแบบว่าให้ให้การต้อนรับน้ำถึงแม้จะเป็นผู้หญิงคนเดียวในเรื่องนี้นะคะ ทุกคนก็ยังแบบเอ็นดูแล้วก็ให้ความรักให้ความห่วงใยขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
ว้าวเข้าใจเลย
โอ้ซึ้งมากครับ
จะบอกว่าฟัง
กูต้องซื้อเน็ตใหม่แล้วปะเนี่ย ขอโทษทีนะขอบคุณมากขอโทษที่เน็ตไม่ดี
เราเอาฟิลเตอร์ออกมา
จริงเหรอเกี่ยวเหรอ
ใช่เกี่ยวพ่อปอยเอา
เอาออกอีกได้ป่ะเอาฟิลเตอร์ออกอีกได้ป่ะ
นี่ไง โอเคเลย
จริงเหรอ
จริง <laughs> ไหลลื่นเลย
หอยหลอดเอ้ย ขอบคุณ
พูดอีกรอบได้ป่ะ
เอาใหม่เราต้องพูดใหม่ปะเนี่ย
ใช่พูดใหม่
ก็ขอบคุณที่ทุกคนเอ็นดูผู้หญิงชะนีคนเดียวในเรื่องนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นชะนีแต่ทุกคนก็ให้ความรักขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วดูจบแล้วก็ต้องเห็นแล้วดิว่ามี spoil
เห็นแล้วเห็นแล้วแต่ว่า วี ไอ พี นะ คนที่ไม่ใช่ วี ไอ พี ก็ยังไม่ได้เห็น
โอเคนะคะ คนสำหรับคนที่ดูจบแล้วก็จะได้เห็นความลับของพวกเราแล้ว
ขอบคุณน้ำที่มาเป็นขอบคุณน้ำที่มาเป็นถิงถิงที่น่ารักที่สุดของเรานะคะ แล้วก็
ขอบคุณแม่ค่ะ
ถ้าไม่ใช่น้ำก็คงเข้ากับลิงพวกนี้ไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่ามีน้ำคนเดียวที่สู้พวกนี้ได้ จริงๆเนาะแล้วก็อย่าลืมนะคะ เชียร์ถิงถิงกันเยอะๆนะคะ รักนะคะ
เชียร์ถิงกันเยอะๆ
ขอบคุณนะจ๊ะรักนะจ๊ะ
รักพวกมึงทุกคนนะ ขอบคุณพี่แนนมากๆที่ทำให้เราทุกคนมาเจอกันค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรานัดเจอกันอยู่แล้ว
ได้
เนาะเราเจอกันบ่อย
ค่ะแน่นอน แน่นอน
จะตั้งใจทำงานถิงถิงยุ่ง คือน้ำอะติดงานใช่ไหมนะ love you ลูกสาว
ขอบคุณค่ะพี่บ๊ายบายค่ะ
เอบ๊ายบายค่ะ อ่ะ เหลือเป็นพวกเราแล้ว
ครับผม
เมื่อกี้ไปถึงไหน
ถึงไหนกัน
ไม่ไปถึงไหน
ถึงคู่นี้
คู่นี้
เชนเชนว่าไง
ว่าอะไรครับ
คุณจะพูดว่าอะไรคุณพูดก่อน คุณพูดแบงวะ
พูดไปแล้วครับผม
อ๋อเหรอมันต้องเหลือเหลือ
ครับ
ไง
ใช่ใช่ผมถือเองเลยไหมครับหรือไงดี
อันนี้ขอบคุณก่อนอาถือคุยกันสองคนอ่ะ
เออไม่ใช่คนนี้ผิด คุณไม่เข้า
มาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็คือเริ่มจากขอบคุณก่อน
อ่าก็ขอบคุณที่ติดตามพวกเรากันมาตลอดนะครับ ทุกคนเลย
ขอบคุณครับ
นะครับผมครับก็
ตั้งแต่ อี พี หนึ่งถึงตอนจบนะครับ
ถูกต้อง
ก็จบกันไปแล้วเนาะ
ครับ
จบ
เป็นไงรู้สึกใจหายไหมครับ
อื้อหือแลบลิ้นแผลบๆเลย
คุณคุณจะแกล้งผมมาผมเห็นนะ
และเป็นแผลบๆเลยนะ
ก็คุณอาจจะตกใจกันที่ดู อี พี เมื่อกี้นะครับผม
คนเมาก็อย่างนั้นนะครับ
มันเป็นมันเป็นอะไรชั่ววูบอะครับผมนะก็ขอบคุณจริงๆที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผม ก็ขอบคุณทั้งทีมงานแฟนคลับ แล้วก็ทุกๆคนเลยที่ทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นมาได้นะครับ
ใช่ครับ ขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจมาให้ตลอดนะครับ แล้วก็ชื่นชมแล้วก็ติดตามซีรีส์ของพวกเรานะครับ
ครับผม
อ๋อภาษาอังกฤษแล้วก็ thank you very much thank you very much international fans for supporting our series and watching from the first episode all the way until the last episode. It means a lot to us that our series is popular overseas and you guys like our acting in our series as well. So thank you much for watching everything.
Yeah. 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 Yeah.
มา
Yeah. Yeah. Yeah.
ทีนี้
Yeah.
คุณมีอะไรจะพูดไหมครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวสิคุณต้องพูดอะไรหน่อย
ครับขอบคุณทุกคนนะครับนะที่ติดตามพวกเราทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้จัดขอบคุณทีมงานขอบคุณทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่แบบรักพวกเราทุกๆคนนะแล้วก็แบบสนับสนุนพวกเรานะครับ ถึงว่าแบบซีรีส์ของเราจะจบไปแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีผลงานให้ทุกคนอืมผลงานให้ทุกคนได้ดูแน่นอนนะครับ ยังไงก็ติดตามพวกเราตลอดไปนะอ่ามี Myengineer Summer Trip ด้วยหลังจากเมื่อไหร่นะอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าเดี๋ยวประกาศ
อ่าอาทิตย์หน้า
เอางี้นะ เดี๋ยวค่อยประกาศเดี๋ยวค่อยประกาศนะคะ เดี๋ยวเราดูก่อน เอางี้เราสัมภาษณ์สั้นๆก่อนดีกว่า เพราะว่าอาทิตย์หน้าไม่น่าจะมี คิว แอนด์ เอ แล้วพี่แนนไปทำหน้าที่สัมภาษณ์กันแล้วกันใช่ไหม
พิธีกร
พิธีกรแล้วกันนะคะ คู่แรกก่อนเลยค่ะ คู่พี่น้อง
เฮ้ย
แค่พี่น้อง
เฮ้ย
อยากจะบอกว่า
พี่น้องเหรอพี่
เชนคะมีความในใจอะไรที่จะบอกคะ
แค่เพื่อน
เอาประเด็นไหนเหมือนสะใจอ่ะ
เขาโอเคแล้วไงคู่เขารอดแล้ว
สร้อยของข้า
เป็นไง
อันนี้ก็แกล้งทำสร้อยตกเพราะว่าอยากลองใจเหมือนกันเราเล่นเราเล่นฮะ
เออ
ซึ่งจริงที่เก็บ
เอาประเด็นไหนก่อน
ที่พูดที่ที่พี่พูดไปนี่ก็แอบลองใจเหมือนกัน
เหรอ
เอออยากรู้ว่าตามหรือเปล่า
ต้องการอะไรนะ
ต้องการ attention
Not พี่น้อง ด็อกเตอร์ Tara need to delete that bro thing now
ถ้าถ้าเกิดสมมติว่าคู่ผมอ่ะมันแบบว่าจบเร็วเกินไปมันก็จะไม่มีซีซั่นสองนะครับผม
ใช่บางอย่างมันต้องมี conflict กันบ้างทุกอย่างมันไม่ได้ราบรื่นตลอดไปนะครับว่า
ใช่ไหม ของเรา confirm แล้วนะ อ่า ที่เราอุบกันตลอดคือ เราจะมี continue ซีซั่นสองนะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะคู่นี้ต้องไปดูกันอีกทีในซีซั่นสองใช่ไหมคะ
แล้วก็อย่าลืม M Dealer ด้วยนะฮะ
อะไรนะ
M Dealer
แล้วทีแรกบอกว่า
เอมเบอร์เลอร์
พอทุกพอทุกอย่างออกมาแล้ว เธอจะพูดว่าอะไร
อ๋อ ที่ทุกคนไปดูนะฮะ ก็คือซีน ที่อันนี้พูดได้ใช่ไหมฮะ
อืม
ซีนที่
ไอ้เนี่ย
บ่น กับเดือนเนี่ยเขา จุ๊บกันเนี่ย ก็คือสถานที่ตรงนั้นอะถ้าทุกคนดูอะจะเห็นว่าเราอะไปก่อน ซึ่งมันเป็นคืนเดียวกันฮะ
ถูกต้องครับ
พี่พูดอะไรสักหน่อย
ชักหน่อยฮะ
แล้วเขาหาว่านี่แบบว่าโมโหอยู่คนเดียว
ไม่ก็คือมันเป็นการทับที่แค่นั้นเลยเออ
มโนมโนคือ
ไม่
จิตใจทำด้วยอะไร
ไม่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 
ไม่เป็นการทับที่หรอกครับ เพราะว่าเขาไปนั่งเขาไปนั่งคุยกันเฉย
ไม่แล้วประเด็นอะประเด็นคือ เรานั่งกันอะดาวเดียวก็ไม่มี ดาวตกก็ไม่มีแต่คู่นั้นคือแบบ
ดาวเต็มเลย
perfect
นี่คือไม่พอใจใช่ไหม
อ๋อจริง
ไม่มันเครื่องเล็กๆฮะ
ทับที่ทับที่
อินครับผม
เล็กๆนะ
เวลามีอะไรอย่างนี้ผมจะอินเป็นพิเศษฮะแต่ว่าชีวิตจริงก็เออปล่อยมันช่างมัน
เดี๋ยวพี่จะปล่อยคลิป
คลิปไหนอีกครับ
ที่ด่าไทเกอร์
หลายคลิปเหลือเกิน
จริง
เยอะเบื้องหลังเยอะ
เบื้องหลังอยู่ในเครื่องมือถือพี่แนนเยอะมาก อ่ะเรามาคู่สองก่อน
ครับ
เดี๋ยวก่อนคู่นี้คนนี้ก่อนนะอันนี้นั่งคู่กับพี่แนนนะคะ อันนี้ลูกชายสุดที่รัก
ครับ
ทำไมเธอเป็นคนเลวอย่างนี้
ทำไมฮะ
เอาจริงๆนะพี่แนนอะดูนะแบบทำไมทำพี่ร้องไห้ทุกทีที่ฝนร้องไห้อ่ะ
ทุกคนจะเกลียดผมนะครับ ขอร้อง
ใช่ไหมคู่นี้เขา happy ไปแล้วเป็นไง
ดีครับก็ happy ก็ซีซั่นสอง
ซีซั่นสองก็
ทุกคนหัวเราะเลย
happy ซีซั่นสอง
ครับซีซั่นสองนะครับ ก็ติดตามเอาแล้วกันนะจ๊ะ
ว่าจะเป็นเช่นไรนะคะ
ใช่ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ
แต่คู่นี้เขาราบรื่นหลังจากนั้นใช่ไหมล่ะ
ใช่ ถูกต้อง
แล้วรู้สึกยังไงสงสารฝนไหม
สงจริงๆอะสงสารฝนนะ แต่ว่าสงสารตัวเองมากกว่านะครับ
ตอนเล่นรู้สึกยังไง
ตอนเล่นรู้สึกเฮ้ยแต่สงสารเขาจริงๆ
กับ นับตังค์นะเล่นเก่งมาก
เล่นเก่งมากนับตังค์เล่นเก่งมาก
นับตังค์เล่นเก่งมาก
สงสาร แล้วก็สงสารตัวเองด้วยนะครับ เพราะว่าวันนั้นร้อนมากๆนะครับ
จริง
ไม่วันนั้นมันถ่ายแล้วมันร้อนมาก
บอสทำดีแล้วจริงค่ะ เก่งมากมีคนชมบอสทำดีแล้ว อ่ะเรามาที่ก่อนที่เราไปคู่หลัก เราที่จูบดุดเดือดกันก่อน
นี่
อืมนี่ ทุกคนรู้สึกยังไงเมื่อสองคนนี้เขาจูบกันรามคิง
ขนลุกนะ ขนลุกอะ
อิจฉา
เนี่ยอิจฉา
ปวดขี้
ใช่ไหมอ่าไหนถามซิเป็นยังไงบ้าง
ผมคิดอยู่ว่าถ้ากลับบ้านไปแล้วแม่ผมจะบอกว่ายังไงนะ
เออเหมือนกัน
ทำไมอ่ะ
แม่กับน้องชายจะคิดยังไง
นั่นเดี๋ยวพี่
อย่าแบ๊ว
เดี๋ยว
เอางี้
แล้ว
ผมมีทางแก้ปัญหาครับก็คือไม่ต้องกลับบ้านแล้วก็ย้ายไปอยู่ด้วยกันเลย
พี่เปอร์สาย ship ว่ะ ship เก่ง เป็นไงความรู้สึกที่แบบเห็นตัวเองแล้วว่าซีนมันออกมา จริงๆซีนอยู่สองคนจูบสวยมากเลยนะ
ตามธรรมชาตินะครับ
นี่ตามธรรมชาติ
ผมคิดว่าคนดูน่าตกใจเหมือนที่ผมตกใจเลย
ใช่ไหม
รู้สึกเขินอายนะครับ
วันที่เราดูเชนบอกว่าอะไรนะ พี่เพิร์ทพี่เพิร์ททำให้ผมเป็นสาววาย
ใช่ผมนั่งดูตรงมอนิเตอร์ก็คือแบบว่า ship คู่ นี้ฮะ ก็คือเดี๋ยวไม่ต้องพายกูพาย
พาทาราขึ้นเรือแล้วพายเอง
เชิญเอาเอาคู่ตัวเองให้รอดก่อน
ใช่ไหม เออ
รู้ว่าคู่ตัวเองไม่รอดเลยพี่พายช่วยเดี๋ยวให้พายช่วย
เฮ้ยไม่เป็นไรเฮ้ยคู่เรามันต้องค่อยๆอ๋อ
เออค่อยๆเอ
ค่อย
เพราะเผื่อคู่เราอาจจะติดไอ้นี่ก็ได้
อ
กูติดเทอร์โบอ่ะ
เครื่องเออ
เออ
สปีดโบ๊ทอ่ะ
ขิงขิงขิงอ่ะจะบอกว่าจริงๆสำหรับคู่รามคิงเนี่ย
ครับ
เป็นการซีนจูบที่ประทับใจของกองถ่ายมากเลยนะ เพราะว่ามันเซอร์ไพรส์กันเยอะ
ดีใจมาก
เอาจริงๆ อีกคนนึงต้องขอบคุณคือพี่แซนวิชนะ
ใช่ขอบคุณด้วย
ใช่
acting coach ของเราแล้วก็จริงๆพุ่มกับเราทั้งสองคนเลยนะพี่ฤทธิ์พี่ปีดเนาะแล้วก็ทีมงานทุกคนเพราะว่าช่างไฟช่างทุกคน เพราะเอาจริงๆนะ ตอนที่เขาถ่ายซีนในเต็นท์เนี่ย ไม่มีซีนไหนเป็นกลางคืนเลยนะคะ <laughs> เป็นกลางวันหมดเลย
ใช่ กว่าจะเซตให้มันมืดได้นะ
ให้มันมืดให้มันอะไร
ต้องเอาเต็นท์ไปอยู่ในศาลาแล้วคุมให้มืด
ใช่
ให้มืดจริงๆแล้วกว่าจะทำอารมณ์
ข้างนอก ครับผม
ซึ่งซีนนั้นเพิร์ดบอกว่าพี่เลน่ากลัวมาก
น่ากลัวจริงๆ ครับ ก็คือจริง ๆ นะชีวิตจริงก็ไม่ชอบเวลาคนแบบตะโกนใส่เรา
โดนผลักหลุดเฟรมอ่ะ
เราก็เราอินกับตัวละครด้วยนะครับ ก็คือแบบเออน่ากลัวจริง ๆ โดนผลัก อืมหลุดเฟรมอะไร
โดนผลักหลุดเฟรม
นี่ผมไม่
รู้ต้องพูดหน่อย
ผมไม่ได้ตั้งใจจะผลักให้หลุดเฟรมผมนึกว่าแบบเผื่อซีรีส์เราไป on แบบ IMAX อะไรอย่างนี้ ก็ผลักเผื่อไว้
สี่มิติ
สีมิติออกมา
ใช่นะจะได้เรียกออกไปหาคนดูพอดี
เออใช่ไหม
นะฮะก็ดีใจครับถ้าทุกคนชอบกันนะครับผมครับ
ชอบไหมคะ ชอบซีนไหม โอเค งั้นเราก็ต้องมาที่ คู่นี้แล้วนะคะ ก่อนที่ พี่สัมภาษณ์ก่อนที่พี่เปอร์จะกลับมา ทุกคน
เป็นอะไรเนี่ย
คอเป็นไร
นานไหม
เจ็บคอเจ็บคอเจ็บคอ
การที่ การที่พี่แนนอ่ะ เป็นคนดูเรื่องนี้นี่แบบ
ทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหผมหนูพังมากเลย เป๋เป๋แบบ เป๋แบบ
ทุกคนไม่
พี่คิงออกจากน้ำเลย
ทุกคน คือจะบอกว่าปอยเนี่ยมามาตั้งแต่หกโมงเอ้ยมาตั้งแต่แปดโมง
แปดโมงครึ่งเธอมาสาย
แปดโมงครึ่งนั่นแหละผมมันก็เลยแบบมันก็เลยแบบไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะ
เออเออเสิร์ชไป
เออ
ปัดเป๋เหมือนพี่คิงออกจากน้ำเลย
ไม่ใช่แค่ผมนะที่ไม่ปกติเอาประมาณนี้เนาะ
อ่าโอเค
อ่า
ใช่ไหมจะบอกว่าไหนไหนแบบทำไมคุณอ่อยเก่งขนาดนี้อ่ะพี่บ่นมานี่ พี่เปอร์นั่งตรงนี้ นี่นี่นี่ ทุกคนค่ะ ตอนที่ดูเนี่ย รู้สึกเดือนมันอ่อยไหม
อ่อยยังไง
อ่อย
ใช่ครับใช่
โอ้ที่สุด
ใช่
อย่าลืมนะครับฝาก
ใช่
ที่สุดจริงอ่อยเก่งเนี้ยอ่อยเก่ง
อ่อย ฝากฝากติด
เห็นด้วยอย่างยิ่ง
ฝากติดตามเบื้องหลังเดือนหนาวนะครับ ก็คือเป็นการวางแผนของเดือนหนาวตั้งแต่ต้นเรื่องจนถึงจบเรื่องใช่เป็น dark side เดือนหนาว
dark side ของเดือนหนาว ใช่ไหม
เดี๋ยวไม่ใช่เขาถามพี่แนนว่าเมื่อไหร่ Dark Side จะออกพี่แนนไม่ได้ทำนะ
อันนี้พูดเล่นนะทุกคน
ผมสามารถปล่อยคลิปตอนในปอยซ้อมจูบได้แล้วใช่ไหมครับ
ได้
มีเหรอ
มีเหรอ
ซ้อมกับพี่ซ้อมกับพี่โต๊ด
มี เฮ้ย ขอกอ
ผมมีคลิปไปปอยตอนซ้อมจูบฮะ
ชอบจูบกับผู้ช่วย
กับพี่
เดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวเราเจอกัน
กับพี่ เดี๋ยวนะ
แล้วก็คือผมจะบอกว่าก่อนซีนนั้น เรากินปลาร้ากันมาครับ
ใช่ครับ
มันถึงทำให้แบบใช่มันถึง
ทั้งคู่
อันนี้อันนี้ความจริง
มันถึงนัว
ทั้งคู่ทั้งคู่
ทุกคนแล้วจะบอกว่าที่น้ำตาไหลเนี่ยเพราะว่ามันเหม็นปลาร้ามากนะ
ใช่มันถึง <laughs> ใช่
มันเลยแบบอ๋อ
แสบแสบคอขมคออย่างเงี้ย
ไม่ไหวแล้ว
ใช่ไหม
ใช่
พี่เชน
ฮะ
อิจฉาเขาใช่ไหม
ไม่ไม่
ไม่เป็นพี่น้องอ่ะก็เป็นได้แค่นี้แหละไม่ต้องอิจฉาเขาเหมือนหรอกเข้าใจไหม
โสด
ไม่ร้องไม่ร้องโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยแต่เรายังมีเรือผีอยู่เรายังมีเรือผีกันอยู่ไม่เป็นไรกี่รอบอยู่เดี๋ยวเข้าไปแจมบ้างอะไรบ้าง
นะอ่ามาถามความรู้สึกคู่นี้ อ่าคู่นี้จะบอกเลยนะว่าจากที่เราเห็น flying comment เมื่อกี้ใช่ไหมทุกคนก็จะบอกว่า มึงนี่แบบทำให้เขาหาวุ่นวายทั้งแคมป์ออกมายิ้มทำไมไม่มีอะไรเกิดล่าเริงจูงผู้ชายเฉยเลย ยิ้มก้มกิ่มไม่สนใจเขาหากันให้วุ่นจนหาเจ้าหน้าที่
ผมบอกแล้วว่ามันวางแผนไว้
ไม่ใช่
เป็นไง
คือซีนนั้นอ่ะคือเดือนหนาวอ่ะไปหาพี่บ่นจริงๆหาที่ป่าแล้วคือหาไม่เจอแล้วพอเจอพี่บ่นปุ๊บก็มาโทษเพราะเป็นความคิดของ
ก็ก็ตอนแรกไปหาไปหาพี่บ่นไม่เจอ
ว่า แล้วก็เดือนหนาวน่ะ
พี่บ่น พี่บ่นไปหาเดือนหนาวไม่เจอเดือนหนาวไม่ได้ไปหาพี่บ่นไม่เจอ
แกหนีผู้ชายออกจะลงจะลงเขา
เออแกหนีไปเอง
แกจะหนีลงเขา
พอพี่บ่นหาเดือนหนาวไม่เจอพี่บ่นก็เลยถามว่าเดือนหนาวไม่รู้เดือนหนาวไปไหนพี่บ่นก็เลยต้องเรียกเดือนหนาว
เออนั่นแหละ
เดือนหนาว
ใช่
เดินหนาวเข้าไปในป่า
นั่นแหละ รักคู่นี้เขาก็มีจูบแบบสองครั้ง ครั้งแรกที่จูบเนี่ย เราแชร์นะ
ทางน้ำตา
ทั้งน้ำตา
อุ้ย
อ่านอะไรหนูจะอ่านอะไร ทั้งน้ำตา
เขาบอกว่าเขาบอกเปอร์เชนแฝดนรก
บอกเจ้าหน้าที่ป่า
แฟนนะ
ไม่ไม่ไม่
ไม้ยัง
ฮะ
แฝดสวรรค์
จูบกันบอกเจ้าบอกเจ้าหน้าที่
ผู้เทพ
จูบกันบอกเจ้าหน้าที่ป่าไม้หรือ
ป่าไม้ยัง
ว่าหา
ยัง
ชื่อใหม่ ตอนนี้เป็นคนบาปบ้าง
เรื่องเดียวนะ
เออ
อันนี้คือคอมเมนต์นี่คือเดือนบ่นอิสราเอล
เดินบนอิสราเอลนี่จะบอกว่าซีนนั้นน่ะเอาจริงๆคนอื่นน่ะกลับแคมป์ไปหมดแล้วจะเหลือแค่
ใช่ใช่ใช่
จะเหลือแค่เปอร์กับ
ปอยแล้วก็ส่วนกล้องก็คือตั้งไว้ตรงต้นไม้
ปอยใช่ไหม ตรงต้นแล้วจะบอกว่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่จะบอกว่าวันนั้นน่ะ
ผีไป
ต้องยอมเขาสองคนนะคือแซนด์วิชต้องบิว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 แล้วก็ไม่กี่ take ต้องผ่านเลยนะเพราะว่า
เปิดต้ม
โหดมากแล้วยุงโหดมาก
แล้วมันเป็นป่าจริง
โหแล้วมืดมาก
เป็นป่ามืดมากใช่กลายเป็นว่าแบบสองคนนี้คือ
แมลง แมลง
ต้องร้องไห้ไปด้วยต้องจูบอีกแล้วต้องสู้กับ
สู้กับยุง
ใช่
เออยุงเพราะฉะนั้นกี่ take สอง take เนาะ
สองครับ
สอง take ค่ะเหมือนกันนะ
สอง
ก็คือก็ไม่ได้โม้ทุกคนแต่ก็อยากจะบอกเสมอนะว่าปอยเนี่ยเป็นนักแสดงนะครับทุกคน
จ๊ะ
จริงๆคือ
ดูหน้าทุกคน
จริงๆจริงๆคือ take เดียวอยู่แต่ขออีก take
เฮ้ยมึงก็ได้ว่ะมึงก็ได้
จริงๆ
ได้ไหม
เออ
จริงๆ take เดียวอยู่แต่ขออีกอีก take หนึ่งเพราะว่าปอยไม่
ได้มึงมึงก็ได้
continue เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ใช่
เอา เอา
เอ้า
เอา
นักแสดงที่ดีต้องจำ continue
เอา
เออนะไม่จำคนนี้ใช่ไหมแล้วก็อีกรอบหนึ่งก็คือจูบตรง ใต้แสงดาวที่เรา
ทับที่แสงดาว
ซี จี ทับที่
ไม่หรอกแต่จริงๆอ่ะคือคือซีนพวกเนี้ยเขาต้องถ่ายไว้เผื่อรับมุม
ใช่เปิดรับม
เล่นดีเล่นดีน้องเล่นดีนะครับ
ง เพราะฉะนั้น เล่นดีละมุนนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ความดีผลเดือนนะคะทุกคนต้องเห็นกับ ผลเดือนนะเพราะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาถ่ายหนักมากสองคนนี้ทั้งวันทั้งคืน
คือคือตลอดตลอดเรื่องทุกคนก็จะเห็นนะครับว่า
รักนะ
อะไรเนี่ยเรือผีอะไรเนี่ย
ตลอดเรื่องทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะเป็น moment น่ารักน่ารักโกรธงอนโกรธงอนแต่พอมามาสอง อี พี หลังมันมันทำให้เห็น mood ของตัวละครในในมุมที่มันลึกซึ้งขึ้นอ่ะก็อาจเลยอาจจะมีการดราม่ามีอะไรนิดนึงเนี่ยครับ
ใช่
ใช่ แต่ว่าก็อย่างน้อยดราม่าก็คุ้มนะ เพราะว่าได้เห็นคู่นี้จูบ ได้เห็นคู่นั้นจูบ ได้เห็นคู่นี้เขาจ้ำจี้กันอยู่ในเต็นท์
แล้วก็ได้
แล้วก็ได้เห็นคู่นี้เป็นเพื่อนกัน
พี่น้องกัน
เป็นพี่น้อง
แค่เพื่อนครับพ่อ
ไป
ไปเอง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 เกือบแล้วเกือบถึงฝั่งแล้ว
เฮ้ย
จมก่อนจมก่อน
ซิงก่อนซิงก่อน ไม่คือคืนนี้ลอยลำไปแล้วไงก็เลยพูดได้
อ่า
เพิ่งตั้งสถานะไม่ใช่เหรอ
อ่าเขาเพิ่ง in a relationship จะบอกว่า Facebook อันนั้นยังเปิดไว้อยู่นะ มีจริงเพราะเราสร้างไว้ถ่ายซีรีส์แล้วคนเข้ามา กดไลค์เต็มเลย
ไม่ก็ให้มันขึ้นไง
ใช่มันขึ้นใช่ไหมโอเค งั้นยังไงวันนี้แค่เรามาไลฟ์ขอบคุณทุกคนเนาะใช่ไหมยังไงก็ขอบคุณก็ยังติดตาม งั้นเราแถลงเลยนะว่า เราไม่ได้หายไปไหนนะคะ ทั้งหมดเจ็ดคนนี้นะคะ
เลยเลยเลย
เพราะว่าเลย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 อ่ะ
ไม่ถึงครับไม่ถึงครับไม่ถึง
ครับ
เพราะว่าเสาร์หน้าเราก็มาเจอกันเหมือนเดิมเวลาทุ่มหนึ่ง
ทุ่มนะครับ
ที่ YouTube นะคะ Myengineer Official ก็คือ Myengineer Summer Trip นะคะ อันนี้เนี่ย พี่นายการันตีเลยว่าไม่ใช่บ่นเดือน ไม่ใช่ชาลาฟรอง
แต่ขอพูดก่อน
ไม่ใช่รามคิง เพราะว่ามันจะเป็นคูเปอร์ปอย
ไม่เป็น
เอ็ม ดี เชน เป็นแบบทะเลเพิร์ธ
สนุกจริงๆ
สนุกจริงๆ
เลียวมากทุกคน
จะเรียวมากเรียว
เลียว ผมปอยก็เรียวมาก
ผมปอยก็เรียวมาก
คือเรียวที่สุด
เรียวขึ้นเยอะ
เรียวมาก Summer Trip นี่ผมปอยที่สุดแล้ว
แต่หน้าไม่เรียวเลย
น้าไม่เรียว
ทุกคนไม่ทุกคนอาจจะงงนะบางบางวันปอยมีผม แต่บางวันเอ๊ะทำไมไม่มีผมละ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันต้องต้องรอดูที่ Summer Trip
อ่าเพราะ Summer Trip ก็จะได้เจอบุคลิกจริง ลักษณะของเด็กๆทุกคนก็ติดตามกันต่อกันที่ Official ของ Myengineer แล้วเราจะมีคอนเทนต์ มีรายการ มีอะไรให้ดูเรื่อยๆนะคะ เรายังไม่ไปไหนนะจ๊ะ
เจอกันนะครับสัปดาห์หน้านะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คิดแต่ไม่ถึง